วัดพระธาตุแม่เย็นกว่าจะมาถึงได้เกือบตายเกือบตายขึ้นดอยขึ้นดอย <laughs> เกือบสะดุด มีแต่คนขึ้นไปเต็มเลยหนุ่มๆทั้งนั้นสาวๆไม่มีเลยนะคะ แต่ว่า เจ้าของคลิปจะขึ้นไปนะคะ เพื่อไปถ่ายเอารูปหรือว่าวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ <laughs> กฎของเขาก็คือกรุณาแต่งกายให้สุภาพ นะคะอันนี้ก็คือกฎของเขา ห้ามห้ามแขนกุดห้ามเอวลอยห้ามบางกระโปรงสั้นขาสั้นรัดรูปเอาเด้อนี่ อ่ะเอาค่ะเต็มตัวหนึ่งสองสามมาถึงแล้วต้องไปให้ถึงค่ะ ไปเร็วลุย <laughs> กี่ขั้นไม่รู้นะเนี่ย นับไหมลองนับไหม ลองนับไหมพี่ตา หนึ่ง
ลืมเอากระเป๋าไว้ข้างหลังนะกระเป๋าเลย
ฝากม้วนบอกเปิดกันนะ อันนี้เราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ สังเกตดูนี่จะเป็นข้างล่างเนาะ มีกี่ขั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าเราจะพูดให้น้อยหน่อยเดี๋ยวแรงจะหมด <laughs> เวลาเข้าเวลาออก ไป
เดี๋ยวคนลงมาเดี๋ยวจะรอ
ตอนลงนะน่าจะสบายอยู่
เหนื่อยแต่ก็อยากขึ้น
<laughs> มาต้องให้ถึง มาไม่ถึง
ขึ้นมาแล้วพักยกแล้ว
นี่นะ
ได้พักยกแล้วไง
อืม เหมือนนี้ก็ได้เฉลิมพระเกียรติแล้วนะ ที่ไปกันลุงอ่ะนะ <laughs> ไหวไหมคะไหวไหมคะ
ยกยกทีละยกก็ถึง แล้วก็ไปเห็นตันบนลงมาก่อนเขาก็จะลงมาละ
<laughs> ตามอยู่ นานที จะได้มาออกกำลังกาย แต่ว่า สู้ตายค่ะ นั่งพักแป๊บหนึ่ง นั่งพักแป๊บหนึ่งนะ เป็นไงคะคุณจิตตา คุณไม่ไหวคุณต้องนั่งพักนะคะเดี๋ยวเป็นลม ดูหน้าคนขึ้นนะ ดูหน้าคนคนขึ้นบันไดมานะคะ จะหมดแรงแล้ว
ขึ้นไปเห็นวิวอ่ะ
โอ้เหนื่อย เหนื่อยมาก เลยอีกไกลเลย ดู อันนี้ข้างล่างนะคะ ฮึด ไป
เดี๋ยวหนูกับเดี๋ยวน่ะหนังบน
ขนาดคนผอมยังไม่สู้เลย <laughs> ไป
ถ่ายลงมาข้างล่างนี่วิวสวย
ต่อ อืมอ่ะถ่ายไหม
เดี๋ยวจะมาไม่ถึงแม่สอนค่ะ
ใช่เดี๋ยว
จะไม่ถึงมาถึงไป
เดี๋ยวจะมาไม่ถึงวัดนะคะ ถ้าเรา
มันต้องไปเที่ยวมั่ง
อย่ามาแค่
มาขายของอย่างเดียว
<laughs> ปกติจะมาแค่ขายของอย่างเดียวมาค้าขายอย่างเดียว
มีเวลาเราก็เที่ยวมั่ง
ไม่ค่อยได้เที่ยว โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตรงนี้ก็จะเป็นถนน จะไม่เป็นขั้นบันได โอ้ สุดยอด ใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ลง
<laughs> ถ้าถ้าถ้าขาลงนี้มันจะสบายหน่อย อันนี้เริ่มเป็นบันไดแล้วนะคะ โอ้ ตายตายตาย ไม่ค่อยได้ออกกำลังหรอกค่ะ นานทีมาออกกำลังก็จะเป็นหอบหอบแหบแหบไปเงี้ย จังหวัด แม่ฮ่องสอนอำเภอปายเนาะ วัดนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเขาเลย กว่าจะมาถึงพระ นั่งพักก่อนนะคะ <laughs> ก็จะเป็นบรรยากาศข้างล่างอันนี้ยังไม่ถึงสุดนะ
สวยมากค่ะ
ป้าดเห็นวิวหมดเลยนะคะ วิวสวยมาก สวยมากเลย
เราไม่ได้มา
อืม
ที่ขึ้นนึกว่าจะขึ้นมาหยาบเนาะ
ใช่ใช่ เห็นไหม
เลย
อืม ดูหน้าคนขึ้นนะคะ ต้องถอดแมสเลย ไม่งั้นหายใจไม่ออก โอ้ย อืมจะถึงแล้วค่ะจะถึงแล้ว นั่งครับ นั่งแป๊บ <laughs> ตายแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ โอ้ขอหายใจแป๊บหนึ่ง อ่าเรียบร้อยค่ะมาถึงแล้วจุดเป้าหมายของเรานะคะ ชื่อพระก็ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ พระพุทธโลกตะมหามุนีนะคะ พระนามของท่าน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจากข้างบนถ่ายลงมาข้างล่างนะคะ ก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ โอ้ดูห้องน้ำตายแล้ว <laughs> ชักโครกอยู่ตรงนั้นพอดี ใครจะกล้านั่งเนี่ยตาย ที่จริงห้องน้ำเขาอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นขาลงแล้วนะคะ ลงนี่ยิงกับเล่นสไลเดอร์เลย <laughs> แตกต่างจากที่แบบว่าขึ้นไปเลย
โอ้อันนี้ขาลงนะคะ ขาลงนี่สบายสบาย ตายแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปจัดของเมื่อยขาแน่นอนเลย ยังไงก็ต้องสู้ค่ะเพื่อคลิปนะคะ นานทีจะได้มานะคะอำเภอปายเป็นที่สูงค่อนข้างที่จะสูงหน่อย ใครที่ชอบท้าทาย ใครที่ชอบชอบแบบว่า บรรยากาศหนาวๆนะคะ ผาดโผนนะคะ มาเที่ยวกันได้เลย แต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก เห็นไหม
อย่างน้อยมันก็ยัง ไม่สูงเท่าดอยสุเทพ ดอยสุเทพนี่ต้อง พักเป็นจุดเป็นจุดเลย แต่เดี๋ยวนี้ดอยสุเทพเขามีกระเช้าละ นี่นะคะ
เอาสอดมาตัวให้ต้อง
คนที่เดินนำหน้าเราก็ เขาก็อยากเที่ยวเนาะที่จริงเขาก็ไม่ค่อยไหวหรอก <laughs> เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันแต่ก็ต้องมาเขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วต้องมาให้ถึงนะคะ
หายใจไม่เลยเราเพลีย
ไม่งั้นก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
งั้นมาไม่ถึงไปค่ะ
มาไม่ถึงวัดนะคะ แสดงว่าบุญถึงนะคะ คนที่ขึ้นมาถึงสุดยอดนี้ได้ มาถึงที่แล้ว แต่ไม่ขึ้นแสดงว่าบุญไม่ถึงนะคะ
อันนี้เราบุญถึงค่ะ
<laughs> อืมเห็นไหม ก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะ จากที่ป่วยเดินลงมาหายป่วยเลยค่ะ
หายคน
หายเหนื่อยเลยตอนขึ้นมาหอบหอบนะคะ
ไปห้องน้ำเสร็จพอดี
อืมพอดี ตกใจชักโครกเมื่อกี้ <laughs> แต่เขามีห้องน้ำข้างล่างอยู่นะคะห้องห้องน้ำที่แบบว่า ใช้งานได้จริงๆอันนั้นน่าจะเป็นกุศโลบายอะไรสักอย่าง อ่าเขาทำไอ้ชักโครกไว้ที่
มันจะขึ้นมาอยากตรงจะขึ้นไม่ยากเลย
อ่ารูปปั้น อืม
ขับรถขึ้นมาข้างบนได้เลยจริงๆ
อู้ถ่าย รูปสิงตัวใหญ่ๆนี่ดิ นี่ค่ะสิง ประจำบันไดนะคะที่รักษา ที่ดูแลรักษาบันไดวัดนี้นะคะไม่เชิงว่าวัด แต่ที่ท่องเที่ยวมันเยอะมากเลย เรามาจังหวะที่แบบว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวมากนะคะ ก็อาจจะดูแบบว่า หลงเหลงหน่อย อืมเดี๋ยว ถ้าหยุดยาวนี่ก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ และแล้วเราก็มาถึง บันไดขั้นสุดท้ายพอดี นะคะ เราทำสำเร็จแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแร่ต่อนะคะ
อืมใครจะอาบน้ำแร่ต่อเขาจะไปอาบน้ำแร่กันนะคะแต่เราไม่ได้อาบเพราะว่าเราอาบในคลิปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคค่ะฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ